วันนี้ได้มาลงของนะมาเจอรถ komatsu komatsu ตัวนี้ ไม่รู้กี่แรงอีกแหละ มือ ของแท้นี่คือร่ม พามาดูแท็ก โบ คงไม่หลุดหรอกมั้ง โอ้ รุ่นเปิดประทุน ญี่ปุ่นซะด้วย อันนี้อะไร เดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้กี่แรงก็ไม่รู้ โอ้ แบตเตอรี่ มาดูปุ้งกี โอ้เขายิงอะไรไม่รู้ ปุ้งกี โอ้ไทยประดิษฐ์ ไทยประดิษฐ์นะ ของแท้ รุ่นไทยประดิษฐ์ ปกติเขาใช้อะไรสลักบ่ ปกติใช้น็อต มีอันเนี้ย โอ้ของแท้ของแท้ komatsu แท้มาดูอีกฝั่งหนึ่ง มันเป็นยังไงเอ่ย นี่กี่เล็บเนี่ย โอ้สี่เล็บ ฝั่งนี้ประดิษฐ์ไหมโอ้ ไม่ใช่ฝั่งนี้ไม่ประดิษฐ์มันน่าจะใส่จากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นแหละ ไม่รู้ว่าตัวนี้กี่แรง มีผานเกตด้านหน้า CP 20จะ20แรงก็ไม่ใช่ ใครรู้มันคือกี่แรง นี่คือราคา HD มันนะ โอ้สเตอร์ใหญ่อยู่ ช่วงล่างช่วงล่างช่วงล่าง โอ้แห้งสนิท บ่มีฮอตน้ำมัน พามาดูเครื่อง โอ้สามสูบสามสูบ สามสูบ มีผานหน้าด้วย โอ้เล็กกระทัดรัดดีจังเลย นี่รอยร่องรอยเขาขุด น่าจะเอาไว้ขุดไว้เกตนี่แหละ นะ น่าจะเอาไว้ขุดไว้เกต น่ารักเชียวรถนี่ สงสัย อะไร มีปลดล็อกด้วย มันคืออะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก โอ้อย่างเท่เลย น่าจะไม่ได้ใช้หรอกมั้งนี่จอดไว้นานแล้วเลยนี่ อยากย้ายขึ้นละ คลิปนี้ เจอกันคลิปหน้า